โอ้โห
ก่อนดูรายการคุยแซ่บโชว์
เอ้ย อย่าลืม subscribe แล้วก็กดกระดิ่งโอ้โหเต้นทำไมเนี่ยวุ่นวาย
จากพยานที่ดีที่สุดคือวงจรปิด ผมถึงตั้งหน้าตั้งตาหาวงจรปิดไง ถ้าได้ได้รูปอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องหาดาวเทียมแล้ว ถ้าตามข้อสันนิษฐานเนี่ยแสดงว่าน้องโมต้องเสียชีวิตแถวๆเนี้ย ริมตลิ่ง ตรงกับข้อสันนิษฐานของท่านคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง ตกตื้นๆไงตรงเนี้ยประมาณตื้นๆ
มาแล้วนะคะ จะมีหลักฐานอะไรอีกอะมันมโนหรือเปล่าก็ดูอยู่นะคะ
อา
อ่าก็ดูอยู่ว่าโอ้โหเก่งเนาะน้องโมเนาะว่ายน้ำครึ่งชั่วโมง ช่วยชีวิตตัวเอง แล้วเรือผ่านไปก็ไม่ช่วยชีวิตน้องโม ขึ้นเรือ
อา
อ่าก็ก็รู้สึกยังไงถ้าถามว่ารู้สึกยังไงรู้สึกเศร้าใจ ถ้าเป็นเรื่องจริงนะ
ครับ
รู้สึกเศร้าใจที่เรือผ่านไปแล้วไม่ช่วยชีวิตลูกเราถ้าดึงขึ้นไปบนเรือได้เขาคงจะรอดชีวิตถ้าถ้าตอบเอาตอบตรงๆเลยนะ ไม่ใช่เรื่องจริง
อา
น้องโมน้องโมมีบาดแผลเยอะแยะ ถูกไหมคะ แถมมีไวน์สุราอยู่ในตัว บาดแผลก็เวอะหวะจะมีแรงว่ายน้ำขนาดนี้เชียวเหรอสามสิบนาที เป็นไปได้เหรอพูดถึงหลักความจริงนะ
ถูกก็เป็นเขาเป็นแค่ขอนไม้เขาที่ผมคิด ก็ดูแล้วถ้าถ้าดูไกลๆมันเหมือนคน ดูไกลแต่มันไม่ใช่ไม่คิดนะนะว่ามันเป็นคนผมคิดว่าเป็นตอไม้แน่ถ้าเป็นคนต้องได้ยินเสียงใช่ป่ะก่อนที่ผมจะเข้าไปอ่ะมันต้องได้ยินเสียงคนช่วยอยู่แล้ว ให้ช่วยอยู่แล้วใช่ป่ะ
คุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คุยแซ่บโชว์นะฮะเราติดตามการเสียชีวิตของน้องสาวพวกเราทุกคนที่นี่ก็คือน้องแตงโมนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเมื่อวานเนี้ยอ่ะสสคนดังนะสสเต้เนี่ยแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนว่าเอาคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดระบุว่าเป็นภาพใหม่ที่เพิ่งได้มาจากเทศบาลบางกรวย
ค่ะ ค่ะ
เป็นกล้องบริเวณเขื่อนกั้นแม่น้ำเจ้าพระยากับคลองบางกรวยนะใกล้กับท่าเรือพิบูลคือคนแถวนั้นน่าจะรู้นะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าใกล้กับท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งช่วงประมาณสามทุ่มสามสิบห้านาที
ค่ะ ค่ะ
ถึงสามทุ่มห้าสิบเจ็ดนาทีของวันเกิดเหตุก็คือยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ค่ะ
ในภาพที่คนเห็นตอนนี้เงาดำ
อืม จะมีจุดดำๆอยู่ตรงนั้น
แต่มันมองไม่ได้ว่าเป็นคนหรือเป็นวัตถุ
ค่ะ
ก่อนที่วัตถุหรือว่าสิ่งนี้ค่อยๆเคลื่อนเข้าใกล้ฝั่ง
ค่ะ
โดยสสเต้เชื่อว่า เนี่ยไอ้จุดดำๆเนี่ย
อืม
คือคน
คือคุณแตงโม
พยายามว่ายน้ำมาตัวรอด
อ่า
เชื่อว่าเป็นแตงโมเพราะเวลาดังกล่าวคงไม่มีใครลงมาลอยคอว่ายน้ำเล่นในแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะอะไร
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในภาพเนี่ยก็จะมีเรือลำหนึ่งครับที่พายวนไปวนมาเนี่ยทำให้คนวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยเรือเนี่ยทำไมถึงไม่ช่วยเหลือ
ค่ะ
ปรากฏว่าเรามาค้นพบว่าเรือเนี่ยเจ้าของคือคุณวินิตรีปัญญาหรือลุงนิด
ค่ะ
อายุห้าสิบสามเป็นคนหาปลาที่อยู่ในคลิปเนี่ยออกมาสัมภาษณ์ว่าสิ่งที่คุณเห็นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่คน
<coughs> มันคือขอนไม้
มันขอนไม้เอาอย่างนี้เราไปดูวิดีโอคอลของเดี๋ยวก่อนนะเราไปคุยกับทนายรณรงค์ก่อน
ค่ะ
ว่าเห็นคลิปนี้รู้สึกยังไงเชิญครับ สวัสดีครับทนาย
สวัสดีครับผมรณรงค์แก้วเพชรครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีต้อนรับกลับเข้าสู่คุยแซ่บShow
ทนายค่ะ
นะ
ครับ
อ้าวงั้นถามทนายรณรงค์ก่อนว่าถามก่อนว่า
เห็น
ที่ทนายเอกเนี่ยที่เห็นสสเต้บอกว่ามีคลิปของแตงโมตอนแรกที่เขาบอกเนี่ย เขาบอกว่าแตงโมกำลังว่ายน้ำอยู่ รู้สึกยังไง
ผมนะ ตอนแรกนะที่เขาบอกว่าเห็นคลิปแตงโมนะ ผมคิดอย่างเดียวว่าไอ้ที่ลอยมาเนี่ย หมาเน่าหรือเปล่า
อืม
โอ้ยขอโทษที โอ้ยพูดไม่พออีกแล้วอ่ะอืมไปว่าสสท่านได้ยังไง
ค่ะ
<laughs>
คือบางทีนะด้วยด้วยความที่มุมมันไม่ชัดนะเนาะเราเห็นลอยมาไกลๆแล้วแม่น้ำเจ้าพระยาครับ อะไรเน่าๆมันก็มักจะลอยทวนน้ำได้บ้างโผล่ขึ้นมาได้บ้าง คือถ้ามันยังไม่เน่าเนี่ยมันต้องจมเข้าไปแล้วครับ
อืม
มันไม่ลอยอย่างนั้นหรอกแต่ถ้าเป็นคนเนี่ยนะมันต้องมีอากัปกิริยาขยับร่างกายบ้าง
ค่ะ เออมันต้องมี
อืม
อันนี้มาทื่อๆเลยนะ
คลื่น มีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันต้องมีแบบว่าป๋อมแป๋มป๋อมแป๋มแบบถ้าแบบจะช่วยตัวเองอะบูมองเนี้ยบูก็เห็นว่าเป็นวัตถุนะ
ใช่
เพราะว่ามันนิ่ง มันนิ่งมันอยู่เฉยๆเลย
อืม
ครับ
ใช่ไหม
อ้าวแต่จริงๆนะพี่พี่ดูพี่ดู
พี่พีเคเห็นนะพี่พีเคว่าว่าเป็นอะไร
ดูคลิปเนี้ยหลายทีแล้วอะส่วนตัวด้วยความที่คอนโดอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเอออยู่ที่นั่นมาสี่ปี
ค่ะ แม่น้ำเจ้าพระยา ค่ะ
ส่วนตัวนะมองว่าเป็นขอนไม้
อืม
ส่วนตัวนะอันนี้ไม่รู้เพราะว่าเราไม่เคยเห็นร่างกายคนอยู่ในน้ำจริงๆแต่ส่วนใหญ่ที่เห็นคือขอนไม้เพราะฉะนั้นถ้ามีใครบอกว่าขอนไม้พี่เชื่อ
ค่ะ ค่ะ อืม บูมก็เป็นอย่างนั้นเพราะว่า ตามความเป็นจริงแล้วอะถ้ามนุษย์ตะเกียกตะกายเหมือนเราว่ายน้ำในสระป๋อมแปมอะมันต้องมีแบบ ละอองน้ำหรือว่าการเคลื่อนไหวที่เร็วกว่านี้
อืม
ใช่ไหมคะ
งั้นต้องถามทนายเอกว่าพอเห็นคลิปนี้แล้วว่าเอาจริงๆว่าเรามีเปอร์เซ็นต์คิดไหมว่าอาจจะเป็นคนว่ายน้ำอยู่
คือบอกอย่างหนึ่งนะครับ คนหาปลาตรงนั้นเนี่ย ถ้าสมมติเป็นคนนะ เขาคงเอาไม้พายช่วยขึ้นมาแล้วอะ
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาอยู่ในระยะที่แบบมองเห็นได้อะระยะแบบไม่ได้ไกลมากเขาต้องช่วยอยู่แล้ว คือถ้าเป็นคนน่ะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้ามันเป็นมันเป็นแมวเน่าลอยมาใครไม่อยากไปอยู่ใกล้เขาต้องพายหนีเรื่องปกติเลยโอ้
เออ
เออ
โห แล้วมาบอกเขาว่ามันเป็นขอนไม้หรือมันเป็นตัวร่างคุณแตงโมกำลังกำลังว่ายอยู่มันเป็นไปไม่ได้หรอก
อ่ะ
ค่ะ
ที่จะไม่ช่วยอ่ะ
ค่ะ
แล้วพอไปพูดอย่างนี้นะ มันทำให้ทัวร์เนี่ยนะไปลงคนธรรมดาอย่างลุงเขาเนี่ย
ค่ะ
กลายเป็นตอนนี้เนี่ยใช้ชีวิตอยู่แบบหวาดผวา คือนึกออกไหม
อืม
เคยไปหาปลาได้ปกติ มาเจอสสเปิดบอกกูเนี่ยไม่ช่วยคนจมน้ำ
ค่ะ
เอ้า คนมารอมามุงอยู่หน้าบ้านเต็มเลยอ่ะมาถามว่าทำไมใจดำจังไม่ช่วยคนลอยน้ำ
อืม ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้ว
ทุกวันนี้ไม่กล้าออกจากบ้านเลย
แต่สุดท้ายแล้วมันถ้าดูไม่ผิดสุดท้ายคือขอนไม้ที่ลอยอยู่
ค่ะ ค่ะ และเรื่องของเวลาที่เหมือนกับตอนแรกที่ออกมาในเรื่องของ เอ่อ เขาประกาศกันตอนแรกในช่วงประมาณ สี่ทุ่มใช่ไหม สี่ทุ่มกว่า แต่ว่าอย่างในคลิปเนี่ยก็เห็นเป็น สามทุ่มกว่า ซึ่งมันก็คนละเวลากันใช่ไหมคะ
โอ้เวลาเวลาก็ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
แล้วแสงมันแสงที่เห็นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ แสงที่เห็นมันก็ไม่ใช่โอเคเขาเห็นเรือสปีดโบ๊ท
ค่ะ
วิ่งทวนน้ำมาก็จริงอยู่แต่ว่า มันคงไม่มันคือถ้าสปีดโบ๊ทเนี่ยมันมันอยู่ใกล้ขอนไม้มันก็ต้องเห็นแตงโมละถ้าเป็นแตงโมจริงๆอ่ะเพราะงั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะไม่เห็นกันเลยอ่ะ
อืม อืม
ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งต้องฝากบอกอย่างหนึ่งนะครับถ้าคุณมีหลักฐานที่คิดว่ามันเป็นประโยชน์กับรูปคดีคุณเอามาแถลงข่าวให้คนเขาด่าทำไมคุณเอาไปให้ตำรวจสิครับเอาไปให้คุณแม่ก็ได้
ค่ะ
อ๋
คุณแม่เขารออยู่
อืม
อ
เนาะ
อ่ะซึ่งสุดท้ายนะครับก็มีคนบอกว่าคุณวินิตเนี่ยซึ่งเขาบอกว่าตัวเองเนี่ยอ่ะเป็นคนหาปลาที่ปรากฏในคลิปที่เห็นเนี่ยและยืนยันว่าวัตถุเงาในน้ำเนี่ยคุณผู้ชมฟังนะไม่ใช่ร่างคนแต่เป็นขอนไม้ในมุมเนี้ยพอคุณวินิตบอกบอกงี้ปั๊บทนายเอกว่าไงครับ
ค่ะ
ผมนะกำลังหาเบอร์คุณพินิจอยู่แล้วเดี๋ยวจะให้เขาฟ้องกลับให้หมดเลยคนที่มาทัวร์ลงเขาเนี่ยเดี๋ยวจะให้ฟ้องกลับสสเต้ด้วยบอกเลยว่ามาทำอย่างนี้ไม่ได้
เออ เออ
เราไม่ได้ยุให้คนเป็นความนะเราบอกถ้าลุงไม่มีทนายลุงบอกเลยเดี๋ยวผมจัดทีมทนายไปให้ยี่สิบคนเลยไปฟ้องให้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ซึ่งล่าสุดเนี่ยคุณลุงเนี่ยเขาก็พูดนะ เขาบอกว่าถ้าจะมาฟ้องเขาหรือว่าถ้าจะมาสงสัยในตัวเขาอะ ให้แบบว่า สงสัยคนที่อยู่บนเรือดีกว่าอันนี้คุณลุง
ไปฟ้องที่นู่นเลยดีกว่า
คุณลุงบอก
ทนายเอกว่าไงอ่ะ
ใช่ไหมคะ
คืออันนั้นแหละครับคือสิ่งที่ถูกต้องคุณอย่ามาหาแพะผมแค่หาปลาผมไม่ได้เจอคนลอยไอ้ส่วนที่คนจะมายัดเยียดความเป็นแพะให้เรานี่ไม่ได้ไปถาม
เออ เออ
อืม
โยคีนุ่นว่าโยคียังไงกันแน่แผลมันเข้ากันไหมนั่นโยคีร้อยตัวอยู่ตอนนี้เนี่ย
ค่ะ อืม
หนึ่งในห้าคนนั้นเนี่ยยังไม่ได้ตรวจสารเสพติดเลย
เอา อ๋อ
ยังไงแน่
ทนายเอกแต่ว่าชาวเน็ตหลายคนนะเขาก็บอกว่าคุณวินิตเนี่ยที่ออกมาสัมภาษณ์เนี่ย
อืม ค่ะ
ใช่คนหาปลาในคลิปจริงหรือเปล่านั่นคือหนึ่งนะ
อืม
เอ้า
เพราะว่าอาจจะเป็นคนที่ออกมาพูดให้ discredit สสเต้หรือเปล่าทนายเอกว่าไง
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน คุณกำลังโยนภาระการพิสูจน์ให้ผมเหรอ คุณโยนอย่างนี้ไม่ได้คุณเอาคลิปมาเปิดคุณก็ต้องไปหามาสิว่าคนไหนถ้าคุณบอกว่าไม่ใช่คนนี้สสไปหามาสิครับ
ค่ะ ค่ะ
แหมไปตามกล้องวงจรปิดมาได้เยอะขนาดนั้นไปหามาสิว่าคนไหนถ้าไม่ใช่คนนี้
เออ
แต่คนนี้เนี่ยเขามีพยานบุคคลยืนยันนะตัวเองเขามีญาติพี่น้องเขามีคนในชุมชนที่ยืนยันว่าเขาไปหาปลาตรงนั้นเป็นประจ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
ำเออมีหลักมีหักล้างของกับเขาไหมอ่ะหรือสามารถจ่ายให้เขาห้าแสนได้ไหมถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนในนั้นจริงๆอ่ะ
ซึ่ง เออ
เออ
อืม ซึ่งล่าสุดเนี่ย
เออจ่ายห้าแสนได้ไหม
เดี๋ยวก่อนนะจ่ายห้าแสนทำอะไรทนายเอกจ่ายมันทำไมอ่ะ
พิสูจน์ไงพิสูจน์ค่าเสียหาย
ค่าเสียหายไงก็คนหาปลาขอเรียกค่าเสียหาย
อ๋อ
ค่าเสียหาย
ห้าแสนไง
เอาเรียกไว้ก่อนเรียกไว้ก่อน
ต่อคน
เออ
อ่ะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ย สสเต้เนี่ยเขาก็ได้ออกมาโพสต์ใน Facebook นะคะ ก็เขาบอกว่าเขาตั้งข้อสังเกตนะว่าถ้าเป็นขอนไม้เนี่ยเก่งนะ เพราะว่าทวนน้ำเนี่ยถึงฝั่งอีกด้านได้ น้ำเนี่ยไหลจากซ้ายไปขวานะ เออขอนไม้
เอออย่างน้อยเขาก็ชมขอนไม้นะว่าขอนไม้เก่ง
ขอนไม้เก่ง ไม่แต่แต่บูมอะมองไม่เห็นนะ ถ้าถ้าในคลิปอะบูมมองไม่เห็นว่าว่ามันมันมันไหลยังไงอะเพราะว่ามันเหมือนเราเห็นว่ามันอยู่นิ่งๆเฉยๆ
อ่ะ แล้วทนายเอกว่าไงครับขอนไม้ไหลจาก
คือถ้ามันไม่ใช่ขอนไม้เนี่ยมันคงจมไปตั้งนานแล้วแหละมันคงไม่มาถึงอีกฝั่งนึงหรอก
เออ
เออ
คนอะไรมันจะไปว่ายทวนน้ำได้ไม่มี
ใช่เพราะว่าจะบอกว่าแม่น้ำเจ้าพระยามันกว้างมากที่ส่วนตัวนะ
ไหลแรงมาก
ไม่ได้อยู่ข้างใครแต่แค่รู้สึกว่าเราอยู่กับแม่น้ำเจ้าพระยามาทุกวันน่ะเรารู้เรื่องมันกว้างขนาดไหนอ่ะถ้าจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายได้
อืม ค่ะ
เอาจริงๆนะถ้าไม่ใช่นักไตรกีฬาอันดับต้นของประเทศก็ไม่ใช่คน
อ๋อ
เอาจริงง่ายๆแค่นั้นเอง แต่พอคลิปของสสเต้ออกมาทนายเอกมีคนออกมาชี้แจงว่าเป็นขอนไม้แบบเนี้ยแล้วยังสามารถใช้คลิปเนี้ยที่เป็นขอนไม้เอามาเป็นหลักฐานได้ไหมครับ
คืออย่างแรกเลยเนี่ยมันจะเอามาเป็นหลักฐานอะไรมันเป็นแมวเน่าลอยมาหรือเปล่าเรายังไม่รู้เลยแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับคดีโดยตรงอ่ะเออถ้ามันเป็น
อืม
อืม
ช็อตที่มันเห็นคุณแตงโมหล่นน้ำมันเห็นว่าคนบนเรือทำอะไรกันอันนั้นเอามาเป็นพยานหลักฐานในคดีได้แต่ถ้ามันไม่เห็นอะไรเลยนะแล้วยืนยันแล้วและเจ้าตัวที่อยู่ในคลิปออกมายืนยันด้วยว่าเป็นขอนไม้เนี่ย มันไม่มีประโยชน์กับคดีเลยครับ
อืม
เออ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทางคุณแม่บูม
ค่ะ
แม่เขาไม่เชื่อนะครับว่าคลิปที่สสเต้ออกมาเนี่ยวันนั้นคือวัตถุที่เห็นน่ะนั่นคือแตงโม
ค่ะ ใช่
เดี๋ยวเราก็นะแต่ที่แม่สัมภาษณ์ในส่วนน่าใจคือของการให้คนให้คำจะบอกว่า
ให้ปากคำของคนบนเรือ
ให้ปากเอออีกสามคนคือกระติกแซนแล้วก็คุณจ๊อบ
ค่ะ
เข้าเข้าเครื่องจับเท็จ
ค่ะ
อันนี้สามารถทำได้ไหม
เดี๋ยวแล้วแม่แล้วอีกสองคนไปไหนละปอกับโรเบิร์ตอะแม่
บัว
ไม่เพราะว่าเขาบอกว่า
อีกสอง
คุณแม่อาจจะเข้าใจอย่างนี้ว่าคือสามคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ให้ปากคำแต่อีกสองคนน่ะเหมือนกับก่อนหน้านี้คุณปอเนี่ยเขาเคยให้คำมั่นสัญญากับคุณแม่
เออ อ่า
ว่าหลังจากที่เขาปฏิบัติธรรมบวชอะไรของเขาเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมาบอกข้อเท็จจริงกับคุณแม่คุณแม่อาจจะไม่ได้คิดตรงนี้หรือเปล่า
โอ้โห ถ้าคุณแม่สงสัยนะครับหนึ่งในสามคนมีคนหนึ่งต้องสงสัยจริงๆอันนี้เซนส์คุณแม่ถูกมากและคนคนนี้ยังไม่ยอมให้ตรวจสารเสพติดด้วยนะโดยอ้างอะไรก็ไม่ทราบได้ที่ผมไปยื่นเรื่องไว้คราวก่อนอันนี้นะต้องตามมันต่อเพราะเขาไม่ยอมให้ตรวจเลยส่วนอีกสองคนที่ไปบวชเป็นโยคีเนี่ยโกนหัวไปแล้วเนี่ยเอาผมข้างบนตรวจไม่ได้ก็เหลือเหลือแต่ผมข้างล่างแล้วที่จะเอาไปตรวจอ่ะก็ต้องตรวจให้มันหมดทุกคนนะนะ
อืม
พูดออกอากาศไม่ได้
ทนายเอกคุณเป็นคนดีมากเลย <laughs> เอาอย่างนี้ แล้วอย่างเรื่องทนายเอกแล้วอย่างเรื่องที่คุณแม่น่ะไม่อยากจะให้คดีของแตงโมเป็นคดีพิเศษ ให้เอกคิดว่าไงครับ
อืม คือหลักการในการที่จะเป็นคดีพิเศษได้เนี่ยนะครับ จะต้องผ่านคณะกรรมการของกรมสอบสวนคดีพิเศษ ซึ่งจะมีเงื่อนไขอยู่ห้าอย่างห้าอย่างเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่น่าจะเข้านะครับของคดีคุณแตงโมก็คือมีผู้ที่มีอิทธิพลเข้ามาเกี่ยวข้องในคดี
อืม ค่ะ
อืม
อย่างเดียวเลย แต่ทีเนี้ยไอ้คำว่าผู้มีอิทธิพลเนี่ยพอลองสืบไปสืบมา เราก็ยังไม่เห็นชัดนะว่ามันอิทธิพลขนาดไหน แต่รู้แหละว่าคนบนเรือเนี่ย เป็นคนที่มี connection เยอะ เป็นคนที่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยได้เข้ามาทำอะไรในคดีนี้ไหม หลักฐานมันยังไม่มีปรากฏขนาดนั้น
อืม ค่ะ
ส่วนประเด็นที่ว่าแม่จริงๆแล้วนะครับ ที่เราทำงานกันมา คนที่จะไปร้อง ดี เอส ไอ เนี่ยมักจะเป็นทายาทตามกฎหมายเนี่ยแหละครับ ติดใจ อันนี้เพิ่งเคยเห็นคนอื่นไปไปร้องแทน
อ๋
อืม
อันนี้เพิ่งเคยเห็น
อ
เพิ่งเคยเห็นคนอื่นไปร้องแทน
แม่ไม่ได้ร้องดี เอสไอ
อ
แม่ไม่ร้
บูม
ืม
องแม่ไม่ติดใจ แม่ไม่เอาอะไรเลย เพราะแม่จะเอาแค่ค่าเสียหาย
คือเอาเอาจริงจริงคือนะตอนเนี้ย คนส่วนใหญ่อยากให้เรื่องจบ ถูกต้องไหมครับ
ผมว่าคนส่วนใหญ่อยากให้เรื่องไม่จบ แต่แม่อยากให้เรื่องจบ
อ่าโอเค ถ้างั้นตามที่ทนายเอกบอกว่าแม่อยากให้เรื่องจบ แต่คนส่วนใหญ่อยากให้เรื่องไม่จบ
ค่ะ
ครับ
อ่ะแล้วคุณแม่บอกนะครับว่าจะให้ทนายเดชาของเราเนี่ย
อา
พิจารณาตัดสินใจได้เลยว่าใครมายุ่งกับคดีแตงโมจัดการเลย
อืม
แต่ไม่ถึงขั้นฟ้องร้อง เพราะฉะนั้นน่ะเราก็เลยอยากรู้ว่าขอบเขตในการช่วยเหลือหาหลักฐานการมาพูดคุยกันมาวิเคราะห์ของคดีของน้องแตงโมเนี่ยเราทำได้มากน้อยขนาดไหนครับ
อย่างแรกเลยนะครับ เราจะต้องยึดหลักสุจริตก่อน ถ้าเราวิจารณ์โดยสุจริตนะครับ ว่ามันเป็นแมวเน่าก็แมวเน่าขอนไม้ก็ขอนไม้
อ่า
เราไม่ต้องกลัวหรอกครับ ไม่มีใครทำอะไรเราได้ ถ้าทำอะไรขึ้นมาบอกผมได้นะ เดี๋ยวผมช่วยไปส่งโอเลี้ยงให้นะ
อืม
<laughs> พูดเล่นนะ
อ้าว <laughs>
พูดเล่นนะ <laughs> พูดเล่นนะ ไม่ผิดหรอก
เออ
เพราะว่าเราวิจารณ์โดยสุจริต เราขยับโดยสุจริต เรามีหลักฐานที่เราเชื่อได้ แต่ขออย่างหนึ่งครับ
ค่ะ
หลักฐานที่เราเชื่อเนี่ย เอาไปส่งมอบให้ตำรวจให้ตำรวจเนี่ยเขาเป็นคนวินิจฉัยว่ามันใช่หรือมันไม่ใช่
อืม
อย่าเอามาประเด็นอย่างนี้มาเป็นประเด็นในโซเชียล เพราะมันทำให้คนอื่นเนี่ยเขาเสียหาย
ค่ะ
อืม
อะอย่างประเด็นถ้าเกิดสมมติคุณแม่เขาจะไปฟ้องร้องเนี่ยนะ สมมติถึงขั้นจะไปฟ้องร้องเนี่ย เอ่อ ตอนนี้ที่ผมดูนะ เฉพาะคนที่ออกมาเคลื่อนไหวเนี่ย ไม่น่าจะฟ้องได้นะ
อืม
เพราะเขาไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้ไปทำอะไรกับคุณแม่ เขาไม่ได้ไปทำอะไรกับกับคุณแตงโม
ค่ะ
ให้ทั้งคุณแม่หรือคุณแตงโมเสียหาย
ค่ะ
แต่เขาเรียกร้องความยุติธรรมในกระบวนการยุติธรรมให้กับลูกสาวคุณแม่อยู่
ครับ อ่า
อืม
เพราะงั้นเนี่ยทุกคนสามารถทำได้และความผิดตัวนี้เนี่ยเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน ไม่สามารถยอมความได้ปัญหาไม่ใช่อยู่ที่ว่าแม่จะจบไม่จบ
ค่ะ
ปัญหาคือภาครัฐจะดำเนินการในการแก้ปัญหาตัวนี้ยังไง จะโอนให้
อืม
ดี เอส ไอ ต่อไหม หรือจะให้ตำรวจแถลงปิดคดีแล้วจบกันกันแค่นี้เลย
อ๋อเอาอย่างนี้แล้วกันตอนนี้เรายังหาคำตอบกันไม่ได้ยังไงตอนนี้เรายังรอหลักฐานใหม่จากสสเต้นะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ว่ามันจะเป็นยังไงนะแต่ตอนนี้ท่านเอกขอบคุณมากนะครับที่ร่วมรายการกับเรานะขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ รออยู่ว่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หลักฐานต่อไปจะมีอะไรบ้าง จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ยังไงเราก็คุยแซ่บโชว์จะคอยติดตามอยู่เรื่อยๆแล้วกันเนาะ
อืม
ดูรายการคุยแซ่บโชว์เสร็จแล้ว อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ